ตอนนี้อยู่ด้านบนสุดของบริเวณจุดกางเต็นท์ ของภูฟ้าเพียงดิน สาม ซึ่งเป็นบริเวณจุดสูงสุด ตรงนี้จะเห็นวิวโดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ เห็นไหมฮะ โห มันสุดยอดมาก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่นอนนอกบ้าน Outdoor Camping บ่าวโรมดำเนินรายการครับ วันนี้บ่าวโรมอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ บรรยากาศแบบนี้หลายๆท่านก็อาจจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าที่นี่คือภูทับเบิกครับ บ่าวโรมได้เลือกสถานที่หนึ่งเป็นจุดกางเต็นท์ที่เป็นจุดหมายปลายทางของภูทับเบิกในวันนี้นั่นก็คือภูฟ้าเพียงดินสาม จริงๆแล้วดูรีวิวอยู่ใน Google Map นะครับ เพราะว่าเปิดมานี่ยังไม่มีจุดหมายปลายทางว่าจะไปไหนนะครับ แต่ว่าอยากจะมาภูทับเบิก แต่ก็เห็นรีวิวแล้วเนี่ยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ รีวิว ก็เขารีวิวดีกันทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เลยเลือกสถานที่ภูฟ้าเพียงดินแห่งนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นบริเวณจุดกางเต็นท์และก็ใกล้กับบริเวณผาหัวสิง เขาบอกว่าบริเวณนี้สามารถที่จะชมวิวทิวทัศน์ ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก และก็เมฆหมอกอะไรต่างๆ ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ไปติดตามกันเลยครับว่าจะมีจุดกางเต็นท์มีอะไรต่างๆ ไว้คอยบริการบ้างแล้วก็บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปชมกันครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมนะครับ บนบริเวณกางเต็นท์ตรงนั้นครับ ด้านบนเลยว่า จะมีจุดกางเต็นท์แบบไหนยังไงบ้างครับ ไปชมกันครับ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นลืมไปครับ พอเราเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นบริเวณนั้นเนี่ยนะครับ จะเป็นร้านค้า พอหลังจากร้านค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถจอดรถไว้บริเวณตรงนี้ แบบจอดต้องแอบๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องมีการพับกระจกหน่อยนิดนึงนะครับ แบบลักษณะนี้เลยนะครับ นะฮะ จะเป็นลานจอดรถ และนอกจากนั้น เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูครับว่าด้านบนจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของบันไดนะฮะ สลับเหล็กสลับปูนนะครับ มองด้านบนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ เอ่อ เป็นต้นไม้ นะฮะ ไม่แน่ใจว่า มันเป็นต้นอะไรครับ คล้ายๆกับใบขิงใบอะไรสักอย่าง แต่บ่าวโรมไม่แน่ใจนะครับ ชั้นแรกนะฮะ ตรงนี้ ลานกางเต็นท์ตรงนี้สามารถกางได้เลยนะครับ ก็นี่ เรานักท่องเที่ยวก็กำลัง ทำกับข้าวรับประทานกินกันนะครับ มาด้านนี้ เนี่ยเขาจะมีลานกางเต็นท์แบบนี้ครับเนี่ย ตรงบริเวณตรงนี้สามารถกางเต็นท์กันได้หมดเลยครับ เนี่ยแล้วก็จะได้รับวิวทิวทัศน์ ที่สวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับโอ้โหสวยมากซึ่งบริเวณตรงนี้สามารถที่จะกางปักกางเต็นท์ได้นะครับ แล้วก็พื้นที่ ใช้สอยบริเวณนี้ก็จะประมาณสัก น่าจะราวๆเกือบสองเมตรครึ่งนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามีข้อห้ามด้วยนะ ของลานกางเต็นท์ ภูฟ้าเพียงดินเนี่ยนะครับ ก็คือห้ามนั่งเกาะราวรั้วตรงนี้ครับ ห้ามนะครับเดี๋ยวมันจะหงายถ่วน แล้วก็ห้ามก่อไฟลงพื้น แล้วก็นอกจากนั้นเทอย่าเทเศษหินอะไรต่างๆเศษขี้ถ่าน แล้วก็ห้ามเทเศษอาหารลงพื้นตรงนี้ด้วย นะครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่ง ซึ่ง บริเวณมันก็จะเดินไปโดยรอบแบบนี้ อ้อมไปแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนก็จะมี จุดกลางเต็นท์ไว้คอยบริการเดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ฮะ มาตรงนี้เลยครับนี่ ตอนนี้อยู่ด้านบนสุดของบริเวณจุดกลางเต็นท์ ของภูฟ้าเพียงดินสาม ซึ่งเป็นบริเวณจุดสูงสุดตรงนี้จะเห็นวิวโดยรอบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับเห็นไหมฮะ โหมันสุดยอดมากนะครับแล้วก็ บริเวณนี้ถ้าด้านบนเนี่ยจะปะทะลมนิดนึงนะครับ ก็ ก็ระมัดระวังในการกางเต็นท์นะครับเนี่ย พี่ๆเขากำลังเก็บเต็นท์กันละนะครับเมื่อคืนลมแรงไหมครับ แรงเหมือนเดิม แจ๋วเหมือนเดิมเลยนะครับเมื่อวานนี้คุยกันบอกว่าขนาด หลบลมมาด้านนี้แล้วก็ยังแรงเหมือนเดิม นะครับกลับแล้วนะครับวันนี้ โอ้โหกลับที่ไหนกันนะฮะ โคราช โอเคจำได้อยู่เกือบลืมนะครับ โอเคพี่เขาจะกลับกันแล้วนะครับตรงนี้ ด้านบนลมอาจจะแรงนิดนึงไม่แรงนิดนึงแหละ คือยิ่งกลางดึก แรงสะบั้นหันแหลก ใครอยากมาปะทะลมก็เรียนเชิญนะครับ ไม่รู้ว่าจะนอนหลับไม่หลับนะครับ เมื่อคืนนี้ ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือในการให้นอนนะครับ <laughs> งั้นก็นอนไม่หลับกันแหละนะครับ แต่ว่าด้านนี้นะครับอาจจะไม่ปะทะลมสักหน่อย เดี๋ยวพาไปชมตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่สามารถมากางเต็นท์ ถือว่าดีทีเดียวครับ นี่สำคัญเลย คือที่อย่างที่บอกนะครับ เราจะเห็นบรรยากาศของผาหัวสิงที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ เนี่ยเขาอยู่กันยังไงไม่รู้ครับเมื่อคืนนี้โอ้โห ถือว่า สุดยอดครับ ใครที่ อยู่บริเวณผาหัวสิงได้นะครับ ขนาดตรงนี้มันก็ปะทะลมเหมือนกันนะครับ เรียบร้อย เต็นท์หักไหมครับ เรียบร้อยไหมฮะ หักไปหนึ่งโอเค ยังหักไปหนึ่งนะครับ นี่ครับบริเวณด้านบนเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถ กางเต็นท์ได้นะครับ แต่ว่าก็นิดนึงสำหรับเต็นท์ก็ต้องมีความแข็งแรงหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องปักสมอดีๆนะครับ เดี๋ยวเห็นไหมครับลมยิ่งตอนกลางคืนก็เรียกว่ายิ่งแบบแรงกันเลยทีเดียวครับ ต้องบอกว่าบริเวณ ภูฟ้าเพียงดินเนี่ยนะครับ มันจะมีชั้นเป็นระดับระดับ ให้สำหรับไว้กางเต็นท์ ถือว่า เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าดีทีเดียว แล้วบอกอีกอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ก็คือ ค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยบาทเองนะครับ ไม่แพงเลยฮะเขาเก็บคนละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็เนี่ยมีสามารถสั่งหมูกระทะสั่งอะไรขึ้นมาทานแล้วเขาขึ้นมาส่งเลยนะครับ นี่คือเป็นจุดดีของของที่นี่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวบ่าวโรมพาลงไปดูด้านล่างอีกนิดนึงครับ ถ้าเดินตรงจุดนี้ เราจะเห็นลานตรงนี้เลยครับ สามารถมากางเต็นท์ ได้เลยทีเดียวครับ ฝั่งด้านนี้บอกอีกนิดนึงฝั่งเฉียงเฉียง ด้านทิศตะวันออกตรงนี้นะครับ ถ้าใครมาช่วงหน้าหนาวเนี่ย ถ้าฝั่งนี้จะปะทะลม นะครับ อันนี้เป็นเคสหนึ่งที่อยากจะแนะนำถ้าใครไม่อยากปะทะลมก็คือ ให้ไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไปอยู่อีกริมฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะสามารถที่จะเห็นวิวทิวทัศน์ แล้วก็สามารถ กางเต็นท์กันได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมด้านนี้ก็จะมีหนึ่งชั้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งโอ้โหวิวสวยมากนะครับ กำลังทำกับข้าวกันเลยทีเดียว นะครับผมทานอะไรกันครับเช้านี้ โอ้ สุดยอดจริงๆเลยนะครับโอ้อันนั้นน้ำเก๊กฮวยแล้ว แกนะครับ แกแต่เช้าเลย Very good เลยทีเดียวเสียวนะครับผม <laughs> ลมแรงไหมครับ
แรงมากค่ะ
แรงมากนอนกันหลับหรือเปล่าครับเมื่อคืนนี้
ไม่หลับเลยเต็นท์ล้ม
ไม่หลับ เต็นท์ล้มเลย เห็นเอาอะไรมาทับอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ถ่ายบรรยากาศสวยมากครับ ตอนเวลาพระอาทิตย์ตกดิน เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เรียกว่าบ่าวโรมประทับใจมาก มันจะเห็นทิวเขาและเมฆหมอก และเห็นหมอกจางๆลอยวิบวับวิบวับเลียดชายเขาบริเวณฝั่งนั้นมา นี่ถือว่าสวยจริงๆเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ เอ้ยเมื่อวานนี้ตอนช่วงเย็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ฟินอะนะครับ ใครมาแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็จะวิวสวยมากๆทีเดียวนะครับ สวยสดงดงามเลย ไปได้ครับผม นี่กินข้าวกินปลากันแล้วนี่ เรียบร้อย โอ้นึ่งข้าว อุ่นข้าวตัวนี้ โอ้มีมีปลา มีปลาอีฮือนมนะครับผม นะครับโอ้วิวสวยครับ ฝั่งด้านนี้ แต่ฝั่งนี้ก็ลมแรงเหมือนกันเนาะ
กำลังฟูค่ะ
นะครับ
เมื่อกี้เนี่ยกำลังขึ้น
อ๋อดูสิหมอกดูสิ อันนี้เป็นผาหัวสิงครับ ผาหัวสิงในตำนานครับ คนทางผุนเขาอยู่กันได้จังใดเนาะลมบัดนี้เดี๋ยวอีกหนึ่งจุดครับ บาโรมจะพาไปดูบริเวณที่เขามีบริการนะครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้มาพักนอกเหนือจากการกางเต็นท์แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ นี่เป็นเต็นท์กระโจมแบบนี้เลยนะครับ นี่อยู่ริมเขาแบบนี้เลยนะครับ เป็นเต็นท์กระโจมที่สวยงามไม่รู้ว่ามีนักท่องเที่ยวนอนหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตใช้เสียงค่อยนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะโอ้โหมันสวยมากนะครับ แล้วก็วิวดีนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวห้องน้ำเป็นส่วนตัวเลยนะครับ น่าจะราวๆ สองพัน บาทเมื่อวานถามไปแล้วนะครับ เนี่ยถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ใครที่แบบว่าไม่ชอบการกางเต็นท์เองเนี่ยมาพักแบบนี้ก็แบบฟินเหมือนกันนะครับ ภูฟ้าเพียงดินเต็นท์กระโจมนะครับ นี่เห็นไหมฮะโอ้บรรยากาศดีทีเดียวครับ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะของเต็นท์กระโจมมีบริเวณที่นั่งนะครับ นี่เห็นไหม มีที่นั่งให้นั่งพักนั่งอะไรต่างๆ แล้วดูสิครับคุณครับโอ้ยดูสิบรรยากาศตอนนี้ สวยจริงๆอะนะครับ แล้วชมทะเลหมอกแบบนี้ด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้เห็นอะไรแบบนี้กันนะครับ สวยมากเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่ครับ นี่มันจะเลียด เรียนนี้จะเลียดมาเลยนะครับ โอ้โห สวยครับ ดูครับหมอก ท่ามกลางหมอกเลยครับวันนี้ แล้วก็ลมเริ่มสงบแล้วนะครับ มันก็เลยหมอกคลุ้งพอสมควรนะครับ เนี่ย โห นี่ดีมากนะครับ โอ้โห สวยนะครับ แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นทางเดินเป็น เอ่อ ตาข่ายเหล็กนะครับ น่าจะแน่นหนาอยู่พอสมควรนะครับ เดินแต่ก็ยุบยวบอยู่นะครับ รู้สึกยุบยวบนิดนึงนะครับ ตอนเช้าครับมา
มาทุกวัน
ตลาดนัดเคลื่อนที่มาทุกวันเลยนัดทุกวันนะครับ
รถพวงท่านเราสามตอน
ดีจังเลยนะครับ มาตัดเรียบร้อย นี่ออกมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ยแต่ละวัน
หกโมงเช้า
หกโมงเช้า ของผมเอาสอง
ถึงมาเล็กอะวันเนี้ย
เออทำเองไหมครับ หรือว่ารับเข้ามา
เข้ามาค่ะ
รับเข้ามาสบายๆ
ทำเอง
หน้าที่ marketing เราหน้าที่ marketing เนาะ เฮ้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย ขอบคุณครับผม ได้อาหารเช้าแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เช้านี้ เดี๋ยวไปกินด้านบนดีกว่าครับเดี๋ยวพามาดูร้านค้าครับ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะครับ ตรงบริเวณจุดบริการภูฟ้าเพียงดินสามครับโหบรรยากาศน่ารักมากครับ มีผ้าพันคอมีหมวกนะครับ ไว้แก้หนาว อันนี้ขายดีมากนะครับ เห็นนักท่องเที่ยวซื้อไปเลยนะครับ ช่วงแรกๆที่มากันในช่วงกลางวันเนี่ยจะไม่มีใครซื้อ แต่ว่าพอหลังพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้นแหละนะครับ ก็ถือว่าซื้อตรงนี้เป็นร้านค้านะครับ มีทั้งหมดเลย มีเครื่องดื่ม มีน้ำเปล่า มีเครื่องดื่ม มีทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็มีพวกอาหารต่างๆ มาม่าปลากระป๋องนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงย่อยๆ ไฟชงไฟแช็กนะครับ ใครที่แบบหนาวๆ อยากทานเรียกว่ามาม่านะครับ ก็เขาก็จะมีน้ำร้อนตรงนี้ให้บริการด้วยนะครับ แล้วก็มีจุดชาร์จไฟตรงนี้นะครับ จุดชาร์จไฟนี้เท่าที่ถามครับ ครั้งละ ยี่สิบ บาท ถ้าเป็น power bank เนี่ยจะเป็น สามสิบ บาทนะครับ มีให้เช่าผ้าห่ม มีเตาถ่าน มีอะไรต่างๆ ให้เช่าหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระติกหมอน ยางพาราเสื่อยางพาราให้เช่านะครับหนึ่งร้อยบาทห้าสิบบาทอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็มี Wi-Fi ด้วยครับ เนี่ยฮะมี Wi-Fi ด้วยตรงนี้ครับโอ้ยดีมากเลยนะครับ แล้วก็เรียกว่ามีทุกอย่างเลยครับมีแก๊สกระป๋องเฮ้ยไม่น่าเชื่อแก๊สกระป๋องก็มีนะครับ ขนมเครื่องดื่มไข่นะครับ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะสั่งหมูกระทะ ขึ้นไปรับประทานได้นะครับ ก็ชุดละ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทเขาส่งไปถึงด้านบนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีพวก รายการ อาหาร นะครับ มีรายการอาหารต่างๆแบบนี้ ไว้ให้คอยบริการทุกท่าน ที่อยากจะมา รับประทานอาหารคือไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยครับสั่งกับเขาแล้วก็เมื่อคืนนี้ ทานแล้วอร่อยมากครับพวกยำพวก ส้มตำนี่ปลาแดกเป็นตอนๆเลยนะครับ ถือว่าอร่อยทีเดียวนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่เรียกว่า สวยงามแล้วก็มี สถานที่ไว้คอยบริการอย่างเต็มรูปแบบแล้วก็สแกนจ่ายได้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำครับว่าห้องน้ำไว้คอยบริการเป็นยังไงบ้างนะครับสะอาดสะอ้านดีไหม นะครับนี่เป็นจุดห้องน้ำมีประมาณสักสอง สี่ หก สิบห้องนะครับสิบกว่าห้องด้วยกันนะครับนี่ห้องน้ำ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีไหมนะครับห้องน้ำเนี่ยแบ่งเป็นสองโซนนะครับโซนด้านนี้ เป็นโซนที่สามารถที่จะ คือที่เขาคล้องกุญแจไว้เพราะว่ามันลมนะครับ นะฮะต้องต้องคล้องกุญแจไว้ตลอดถ้าใช้บริการเสร็จแล้วก็ต้องเอากุญแจคล้องไว้เหมือนเดิมนะครับนี่ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ ดีทีเดียวนะครับมีทั้งนั่งยองแล้วก็ด้านนี้ถ้าใครแบบไม่ถนัดนั่งยองเนี่ย ก็ชักโครกตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยจะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นชักโครกแล้วก็ตรงนี้สามารถมาล้างจาน เอาจานเอาอะไรที่เรากินทานลาทานเสร็จมาล้างตรงนี้ได้ นะครับนี่เป็นบริเวณห้องน้ำ นะครับ ให้บริการ บริเวณจุดกางเต็นท์ภูฟ้าเพียงดินสาม ที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจสำหรับ ท่านที่อยากกางเต็นท์นะครับบริเวณจุดกางเต็นท์มีทั้งหมด หลายจุดด้วยกันสามารถเลือก ได้ ได้หลายๆจุดแต่มีข้อแนะนำก็แล้วกันครับถ้ามาในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ ถ้าฝั่งด้านทิศเฉียงเฉียงด้านทิศตะวันออก ของบริเวณลานกางเต็นท์ก็จะมีลมพัด พอสมควร ก็จะเป็นอุปสรรคสำหรับคนที่มีเต็นท์ที่ไม่ค่อยมั่นคงแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ถ้าใครชอบ เสพบรรยากาศ แล้วก็ไม่เรียกว่าไม่ค่อยวิตกกังวลเรื่องลม ก็สามารถที่จะเดินทางมาได้ครับ และนอกเหนือจากนั้นด้านบนตรงนี้สามารถที่จะ ชมวิวทิวทัศน์ แล้วก็ขึ้นมากางเต็นท์ รับบรรยากาศ ของหน้าหนาวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ภาพรวมดีมากครับสำหรับภูฟ้าเพียงดิน วิวสวย ได้ชมทะเลหมอกในช่วงเช้า แล้วก็ มีการบริการอาหารเครื่องดื่มอย่างครบครัน นี่คือทั้งหมด ของภูฟ้าเพียงดินนะครับ